สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชมเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า 7 รายการ การใช้งานอัญมณีแต่ละชนิดมีวิธีการดูแลรักษาที่แตกต่างกันไป การใช้งานอย่างทนุถนอมและดูแลรักษาถูกวิธีจะทำให้เครื่องประดับของท่านอยู่สวยคงทนยาวนานตลอดไป สินค้าที่นำเสนอวันนี้มีของไทยและต่างประเทศหลุดจำนำทั้งหมดค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนมุกเซาซีสีทอง เรือนทอง 18K หนัก 8.5 กรัม ประดับเพชรแทปเปอร์และเพชรมาคี 4 เม็ด รวม 3.17 กะรัต มุกเซาซีสีทองเข้มขนาด 13 มิล หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.7 คูณ 2 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 54,500 บาท ความพิเศษของงานชิ้นนี้นอกจากจะใช้มุกขนาดใหญ่ สีทองเข้ม luster ดีแล้ว ยังใช้เพชรแฟนซีทั้งหมดล้อมมุก โดยใช้เพชรมาคีประดับ 4 จุด และใช้เพชรแทปเปอร์ล้อม งานชิ้นนี้ดูมีความ modern ดูสวยหรู เป็นงานขนาดใหญ่ เมื่อนำมาสวมใส่จะเสริมความภูมิฐานสง่างามให้กับผู้สวมใส่ค่ะ ชิ้นงานมาในสภาพดี ก้านท้องแหวนหนาแข็งแรงค่ะ แหวนมรกตแซมเบียดอกไม้ประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 4.7 กรัม ประดับเพชรรวม 0.12 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.4 คูณ 1.7 เซน แหวนเบอร์ 51.5 ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting หวานและมีดีไซน์น่ารักค่ะ โดยการนำมรกตแซมเบียทรงกลมมาประดับเป็นกลีบดอกไม้ทั้งหมด 3 ดอก ประดับตรงกลางด้วยเพชร และทำบ่าข้าง 1 ด้านด้วยเพชรเรียงรายลงมาเป็นแถว สีมรกตเขียวเข้มตัดกับความขาวของเพชร ชิ้นงานดูมีความสดใสน่ารักค่ะ เป็นงานมรกตดีไซน์ไม่จำเจ เหมาะกับผู้ชอบงานจิวเวลรี่ดีไซน์สวยๆค่ะ การปรับไซส์แหวนของสินค้าทางร้านลดขนาดแหวนให้ฟรี ปรับขนาดเพิ่มไซส์ละ 200 บาทค่ะ ขนาดท้องแหวนเริ่มต้นมาแบบไหน การปรับขนาดแหวนจะล้อไปตามขนาดตั้งต้นเดิมนะคะ หากก้านแหวนมาหนา การปรับขนาดก็จะหนาล้อตามกันไป หากก้านแหวนมาบางก็จะบางตามขนาดตั้งต้นค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้ rose quartz ประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 2.3 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง จี้ขนาดกว้าง 0.8 คูณสูง 1 เซน สร้อยยาว 15.5 นิ้ว มีห่วงทดลดความยาว 3.5 เซน ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 9,990 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กๆ น่ารักนะคะ เหมาะกับวัยรุ่นใส่ประดับคอเป็นการแต่งกายแบบสวยใสๆ สไตล์เบาๆค่ะ สีของ rose quartz คือสีชมพูอ่อนนะคะ ประดับเพชรเล็กๆ ขนาด 1 ตังตรงกลาง สร้อยสามารถถอดจี้ออกเปลี่ยนจี้ได้ค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรดำทรงลูกบอล เรือนทอง 18K หนัก 8.2 กรัม ประดับเพชรดำด้านบนและล่างรวม 1.50 กะรัต ทางร้านส่งสเปคเพชรไว้ต่ำนะคะ และเพชรขาว 10 ตัง จี้เพชรดำด้านบนขนาดกว้าง 0.7 เซน ด้านล่างขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.3 เซน จี้สูง 5.7 เซน สร้อยยาว 18 นิ้ว มีลูกตุ้มเลื่อนปรับระดับได้ ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา 31,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานหลุดจำนำของต่างประเทศค่ะ โดยการนำเพชรดำมาฝังประดับเป็นลูกบอล และด้านบนเป็นทรงกลม เป็นงานที่ดีไซน์สวยไม่ซ้ำใคร งานแบบนี้ใช้เพชรเยอะค่ะ และคั่นตรงกลางด้วยเพชรขาว งานชิ้นนี้ใช้งานได้สะดวก สามารถเลื่อนปรับระดับความยาวได้ และตอก 18K ไว้ที่ด้านหลังของจี้และสร้อยค่ะ ต่างหูบุษราคัมดิบ ล้อมเพชรแฟนซี เรือนทอง 18K หนัก 3.9 กรัม ล้อมเพชรกลม 4 ตัง 14 เมตร เพชรแทปเปอร์และเพชรมาคี ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.06 กะรัต บุษราคัมดิบสีเขียวเหลือง พร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.2 คูณ 1.2 เซน ราคา 29,500 บาท งานชิ้นนี้มีความสวยโดดเด่นตรง setting ที่ใช้เพชร ทั้งเพชรแทปเปอร์และเพชรมาคีรวมทั้งเพชรกลมประดับ ทำให้ชิ้นงานดูมีความสวยหวานค่ะ และพลอยที่ใช้เป็นพลอยที่สวยโดยธรรมชาติ เป็นพลอยดิบที่ไม่ผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพพลอยใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นงานที่สามารถใส่ติดหูออกงานใส่ทำงานก็ดูสวยน่ารักค่ะ ต่างหูไพลินสยามทรงมาคี เรือนทอง 18K หนัก 2.9 กรัม ประดับไพลินสยามทรงมาคี 18 เม็ด ระบบล็อกแบบหางกระรอก ชิ้นงานขนาดกว้าง 0.5 คูณสูง 1.5 เซน ราคา 11,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใช้ไพลินเจียระไนทรงมาคีมาประดับเป็น 3 แถว แถวละ 3 เม็ด ไพลินเล่นไฟดีค่ะ setting งานเป็นการวางไพลิน 3 เม็ด และมีลวดลายฉลุ เป็นงาน setting เรียบร้อยไม่ฉูดฉาดค่ะ สามารถนำมาใช้ได้บ่อยๆค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยข้อมือลูกปัดทวาราวดี เรือนทอง 18K หนัก 27.3 กรัม ประดับลูกปัดทวาสีต่างๆ 8 เม็ด สร้อยยาว 20 เซน รวมตะขอตัว S ลูกปัดเฉลี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.2 เซน ราคา 32,700 บาท ลูกปัดทวาราวดีคือความงดงามแห่งอารยธรรมโบราณ ลูกปัดทวาราวดีมีทั้งหมด 20 สี ทำจากหินที่มีค่าสีต่างๆ เป็นลูกปัดที่มีความงดงามหลากสี มีความเชื่อมายาวนานว่าใช้ใส่เสริมมงคล นำโชค ป้องกันอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้น บันดาลให้เกิดโชคลาภ แต่ละสีมีความหมายและมีพลังอำนาจที่แตกต่างกันไปค่ะ งานชิ้นนี้ประกอบด้วยลูกปัดสีต่างๆ เมื่อใส่ประดับขึ้นมาดูสวยสดใส เป็นลูกปัดขนาดเม็ดใหญ่นะคะ ฝาหุ้มลูกปัดมาแบบหนาแข็งแรงค่ะ ตัวตะขอตัว S ก็หนา ล็อกได้แน่นหนาเป็นตะขอตัว S ขนาดใหญ่ค่ะ การสั่งซื้อสินค้าให้คุณลูกค้า capture ภาพสินค้าที่ถูกใจ ทักเข้ามาที่แพลตฟอร์มต่างๆของร้านค้า ได้แก่เพจ Facebook หรือทาง Line Official นะคะ การเข้าร้านค้าคุณลูกค้าคลิกชมรายละเอียดของวิดีโอแต่ละวันจะมีลิงก์ แตะลิงก์สามารถเข้าร้านค้าในแพลตฟอร์มต่างๆได้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ